สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกคนนะครับแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube ทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแอดหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมก็เป็นวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์ก็หยุดอีกสองวันนะครับหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับพี่ๆก็เดี๋ยววันจันทร์เจอกันอีกทีนะครับสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆผมลืมผมลืมแผ่นกระดาษไว้ที่ไว้ที่ทำงานนะครับที่โรงงานนะครับก็ไม่ได้เอามาสรุปให้พี่ๆได้รับชมนะครับของเมื่อวานนี้นะครับในรอบเช้านะครับผมจะเข้าในตัวที่เน้นนะครับก็คือให้เด่นจำไม่ได้ว่าให้เด่นอะไรแต่ว่าให้วิ่งรูทที่หนึ่งนะครับวิ่งรูทที่หนึ่งนะครับตัวที่เข้าก็คือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับหวยที่ออกเลขบนน่าจะเป็นเก้าเลขล่างนะครับเลขล่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเป็นหนึ่งเก้าหรือเก้าหนึ่งนะครับก็แล้วก็อีกคู่นึงก็เป็นเจ็ดหนึ่งนะครับผมให้วิ่งรูทที่หนึ่งนะครับแต่ว่าเจ็ดหนึ่งผมไม่ได้จับให้นะครับจับให้แต่หนึ่งเก้านะครับก็เข้าไปในตัวเน้นตัวกลับนะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับผมเนาะก็รอบเช้าถ้าใครตามก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับส่วนในรอบบ่ายนะครับในรอบบ่ายผมให้เด่นไปที่เก้าเข้าตัวเด่นนะครับแต่ว่ามาเก้าหก เก้าหกไม่ได้จับคู่ไว้ให้นะครับพี่ๆมาแค่ตัวเด่นนะครับในรอบบ่ายนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับในตัวเน้นมาแค่รอบเช้านะครับผมส่วนวันนี้นะครับพี่ๆส่วนวันนี้ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับทางช่องนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับสำหรับแนวทางแนวทางดาวโจนส์นะครับคงไม่ใช่ทางของเรานะครับพี่ๆผมลงไปสามวันนะครับเนาะหลุดไปสามวันเลยนะครับหลุดไปสามวันเลยมาวันเดียวก็คือแค่มาตัวเด่นเด่นศูนย์ในวันแรกนะครับเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็ยังว่านะครับแนวทางเรามีเข้ามีหลุดเราต้องลองดูเนาะไม่ลองก็ไม่รู้นะครับในเมื่อสูตรมันเดินไม่ได้เราก็ต้องหยุดนะครับที่สลับหุ้นดาวโจนส์นะครับก็เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดผมหาสูตรที่ดีได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลงให้พี่ๆได้ชมใหม่นะครับสลับหุ้นดาวโจนส์นะครับผมสำหรับหุ้นนิเคอิวันที่ยี่สิบเจ็ดวันศุกร์นะครับตัวเด่นนะครับผมตัวเด่นนะครับก็จะเป็นนะครับรอบเช้าผมยังชอบหนึ่งอยู่นะครับพี่ๆหนึ่งกับแปดนะครับแต่ว่าผมจะให้วิ่งรูดที่วิ่งรูดที่แปดนะครับในรอบเช้านะครับผมสำหรับนะครับจับคู่เด่นหนึ่งนะครับก็จะมีหนึ่ง สองนะครับ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า นะครับผม ส่วนเด่นแปดนะครับวิ่งรูดที่แปดตัวเด่นก็จะมีในที่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แล้วก็แปดห้านะครับตัวเด่นก็จะเป็นในที่ หนึ่ง แปดนะครับผมสำหรับตัวเด่น สำหรับตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับ ตัวที่ผมจะเน้นให้ ก็จะมีในที่นะครับ หนึ่งสี่นะครับผม หนึ่งสี่ แล้วก็ หนึ่งสามนะครับ ส่วนวิ่งรุ่นที่แปดนะครับก็จะเป็นในที่แปดห้า แปดสองนะครับส่วนตัวเด่นก็จะเป็นในที่หนึ่งแปดนะครับ สำหรับในรอบเช้านะครับผม ส่วนสามตัว หลักร้อยนะครับหลักร้อยผมให้ไปที่เลขหกนะครับ ก็จะเป็นในที่ หก หนึ่ง สามนะครับ หก แปด สองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในรอบเช้านะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับตัวเด่น ตัวเด่นผมให้ไปที่ ศูนย์นะครับ ศูนย์แล้วก็หก นะครับ สายวิ่งสายลูด สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่ ศูนย์นะครับพี่พี่ผมให้ไปที่ศูนย์นะครับสำหรับในรอบบ่ายนะครับ เด่นหกก็จะมีนะครับเด่นหกก็จะมีในที่ หกสาม หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะครับผมส่วนเด่นศูนย์นะครับก็จะมีในที่ ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะครับผม ส่วนตัวเด่นก็จะเป็นในที่ ศูนย์หก นะครับ ส่วนตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับ ที่ผมจะเน้นให้ เด่นหกก็จะมีในที่ หก เจ็ด หก เก้า ส่วนเด่นศูนย์นะครับก็จะมีในที่ ศูนย์ แปด แล้วก็ ศูนย์ สาม นะครับ ส่วนตัวเด่นก็จะเป็นในที่ ศูนย์ หก นะครับในรอบบ่าย ส่วนหลักร้อยนะครับ หลักร้อย หลักร้อยผมให้ไปที่เลขหกนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขหกนะครับ หกก็จะเป็นในที่ หก หก เจ็ดนะครับ แล้วก็ หก ศูนย์ สาม นะครับ นี่เลยก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับผม ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขถูกใจใจตรงกันค่อยตามนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามารับชม คลิปแนวทางทุกๆคลิปนะครับผมก็เสียงอักเสียงอาจจะแตกต่างยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมทำคลิปตอนเช้าๆนะครับพี่ๆเพิ่งตื่นนอนนะครับเนาะก็คิดคำนวณไว้เมื่อคืนนี้นะครับแต่ว่ามาทำคลิปตอนเช้านะครับ ก็ขอบคุณกำลังแรงใจทุกๆกำลังแรงใจนะครับผม ก็ขอให้มาในตัวเน้นนะครับทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ